เหตุการณ์สุดฮาในเกม Battlefield 6 ที่ทำให้เหล่าผู้เล่นเพลินๆ มาดูกันว่ามีอะไรซ่อนๆอยู่ภายในเกมนี้ Battlefield 6 ที่ออกตัวเกมอย่างเป็นทางการบน PC และคอนโซลได้รับความสนใจมากจากเหล่าผู้เล่นทั่วโลก ด้วยการเล่นที่สมจริง และกราฟิกที่โดดเด่นทำให้เกมนี้เป็นที่รักของเหล่าผู้เล่นยิ่ง เมื่อมีจังหวะสุดฮาที่เกิดขึ้นในเกมทำให้เหล่าผู้เล่นเพลินๆและต้องการแชร์กันอย่างมาก มาดูกันว่ามีจังหวะสุดฮาในเกมยังไงบ้างตัวอย่างแรก ผู้เล่นคลาส Engineer กำลังใช้เครื่องพ่นที่มีความสามารถในการซ่อมยานพาหนะพวกเขาเลยเล่นให้เป็นจังหวะฮาๆทำการวาดรูปบางอย่างที่คล้ายเจ้าไก่น้อยใส่หมวกบนกำแพงทำให้เห็นว่าผู้เล่นไม่เพียงแต่เล่นเกมเป็นเหมือนเดิม แต่ยังมีความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นเกมอย่างดี และตัวอย่างอีกหนึ่งผู้เล่นคลาส Engineer ก็เป็นนักการสนับสนุนเช่นเดิม ที่ใช้ความรู้และความสามารถในการเขียนข้อความบนผนัง เพื่อใช้เป็นกลในการล่อลวงผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามทำให้ศัตรูตกหลุม และเดินไปตามทางที่ลูกศรชี้ไว้ทำให้เกิดการสังหารอย่างมากมาย จังหวะสุดปั่นและฮาๆที่เกิดขึ้นในเกมนี้ทำให้เหล่าผู้เล่นอยากจะแชร์กันอย่างมาก แต่นี่เป็นจุดที่มีความเป็นอยู่และความคิดเห็นแตกต่างกันมีคนรู้สึกว่าจังหวะนี้เป็นสิ่งที่ดี และสนุกสนานสำหรับเกม แต่มีคนอาจจะคิดว่ามันเป็นการทำลายความสมจริงของเกมทำให้เกิดความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างมาก คุณคิดยังไงกับจังหวะสุดฮาในเกมนี้ คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นการทำลายความสมจริงของเกม มาบอกเล่าให้ฟังว่าคุณคิดอย่างไรกับจังหวะนี้ในเกม Battlefield 6 ที่เป็นที่รักของเหล่าผู้เล่น